สบายดีพี่น้องหมดสุขูสุขคน แม่จีดสิมาแกงหน่อไม้ สู่ลูกๆหลานๆกินอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ก็ผักกระแยงเขาซื้อมาแล้วซ้อมเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ซ้อมแล้วเรียบร้อย แล้วก็มี เห็ด
หน้าผมบ่สุดเลยพี่น้องเอ้ย
กระตุนเห็ดกระตุน ยังทันได้ล่างเด้อ แล้วก็มีเห็ด ถั่วจะเห็ดนะเขาแกงหน่อไม้เขาสิมาเตรียมแกง
อืม
อันนี้ผักกับเด้อพี่น้อง
ได้
ไปลุงว่าจะเอาเมื่อนำ จะเอาเมื่อเล่นมุกน้ำอื่น
เมื่อละซัมมโนครัวตัวเล็กอยู่น้ำปุน้ำหญ้ามันอยู่น้ำพ่อมันผูก
ยาก
ยากบัดนี้ค่ะเข้าสวรรค์ผัด
ยาก
ไปเอาน้ำพ่อมันอีกพ่อมันบัดนี้พ่อมันจะให้ไปหมดบัดนี้พ่อมันบ่ฮู้จักเจ้าบัดนี้ คือเฮาบ่ได้โทรหากันบ่ได้ติดต่อหากัน
ส้ม
เรามาเล่นน้ำลุงมืออื่นจังมาลุงสิพาไปหาเที่ยว มันอยากไป นอน
บ่ได้เมื่อเลยเมื่อคืนนี่
ติดแอะแม่นอน
มันติดคักฟันยังดอก เออแบบจะหา
ติดลุงเพชรติดแท้ติดว่า
อืม
เมื่อกี้ทำท่าไปจะไปมอนไปมอนอันก็แจเฮือนอยู่แท้เขาอยากเมื่อเลยอยากเมื่อเลยว่าซั่นเพิ่นอยากเมื่อบ่เมื่อจะเถื่อนั่งอยู่หั่นแหละ
อืม
เออ
เพิ่นเล่นมือถือ ลุงเอาใจได้ซะ
อืม
ลุงเอาโทรศัพท์ให้เล่น ลุงละถามคืน
ซ่อมพักแว่นกินกับก่อนเอาหากมันออกก่อน
บอน เป็นหยังเจ้าคือนอนห้องโถงผู้เดียว นอนห้องโถงผู้เดียวแล้วบ่มีหม้องนอน เจ้าคือบ่นอนนำแม่เจ้าเฮาบ่กล้า เอาคือบ่นอนนำแม่เฒ่าแม่เฒ่ายังไข่มุกอีกเด้ซะ เออห้องหนึ่งกะบ่าวแม่ได้ซะนอนเขาก็นอนห้องโถงผู้เดียว เอาคือบ่นอนนำแม่เจ้าห้องแม่เจ้าก็บักกวาง
บ่เวลาพ่อมันบ่ได้มาเฮาเอาเขานอนนำ
ควายกระบอกอยู่
พ่อมันมาแล้วเฮาบ่ได้เอามานอนเฮาบ่ได้เอาเขามานอนนำเพราะว่า เป็นหยังสิเอาลูกเขามานอนเอาบางทีผัวมันอยากอยู่อยากนอนนำเด้ซะ นั่นล่ะวะ ผัวเฮามันบ่ได้แจ้งเด้อว่ามื้อแลงนี่เมื่อไปนี่ขอยสินอนนำเจ้าเด้อขอยสิอัน
บ้านมันเสีย
เซิงเจ้าเด้อผัวมันบ่ได้บอกเฮาบัดนี้
มันสิตัดแนวใดนี่เฮ้ย
ตัดออกตัดให้มันกลายบ่าหน่อยหนึ่ง
เอ้า
เจ้าเข้าใจแล้วผมเฮามันสั้นมันยาวมันแหลมหั้นนะเออตัดให้มัน อ่ะเดี๋ยวจะไปสร้างตัดผม
เออก็ฮู้อยู่แต่ต้องถามก่อนแล้วนะว่าตัดแบบใดทรงแบบใดมันกูสิตัดให้ก่อน
สไลด์กาไปโพแบบเพียงๆ
เออกูฮู้กูฮู้
อะไรวะ
สไลด์กาใบโพแบบเพียงๆบ่เอาแบบแหลม
ฮะ ตัดแมว
ตัดปลายก่อน
เออ โนโนโน อันนี้ค่ะ
แม่น้อยมาเฉยๆแม่ได้ลูกบะ โอ้โห
น้องอยู่ไสลุงเอ้ย
เจ้าค้นแต่แมวมาเนาะ
เอาประตูหน้าบ้านที่เจ้าจะเปิดเด้อ
ไม่แกะให้ เออเปิดบักในเมื่อเลยอันนี้
มันหูว่าเฮาฆ่าเด้ไปให้มันเฒ่าแกะให้
มันฉลาด
คันเวลาพ่อมันบ่มาแล้วเฮาบอกมันเข้ามานอนนำแม่ลูกเด้อพ่อเจ้าบ่มา
เนาะ นอนน้ำความผัดควงได้เต็มหมดเลยได้มีแต่บวชนอนควงหัวกวยหางหางกวยหัวได้อยู่ในเฮือนน่ะบักโชคกะมันเถื่อตีนอยู่เทิงหัวผู้หัวอยู่ตีนขี่ใบบุญก็คือเดียว ควงไปควงมา
หัวมึงรังแค่ขนาด
พระเมื่อวาน
ตำกัน
มันเป็นรังแคเฮาจะไปซื้อไนตะโลมาทา
ขี้หูดนะนะคอยบอกไปเอาขี้หูดเนื้อประมอนนะหมักขี้หูดนะมาซะ หัวนั่น
แม่เอ้ย เป็นคือเก่า
ยาและสิเกนคือเก่าท่าคู่มือคู่มือล่อมันขามันขาเสื้อแบคทีเรียพร้อมเอามาซะอันขั้นใส่กันกับใบอันยาคิ้วน่ะ
เจ้าพันได้สูตรมาแต่ไซ
อยู่สูตรในเพจมุก
นะ
ในเพจมุกเขาบอก
อยู่เพชรมุก อยู่เพชรมุกบ่
ทางหน้าก็ตัดแบบตัดมันนั่นนะ ตัดให้มันสั่นทางหน้านะแบบ มาเบี่ยงอะมันเห็นมาหน้ามาน่ะมาเบี่ยง
มาเบี่ยง มาแบบเบี่ยงเบี่ยง
เออ
บัดเวลากินมันจะง่ายบ่ยากเด็ด ปุ๊บโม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 กินเลยพี่น้องเอาหากมันออก เอาหากมันออก ผักแหวน ผักอนากามีผักกันจองก็งามงาม
ธรรมดาตัดผม มันต้องแบ่ง
ผักบ่หมัก
ถ้าบ่แบ่งมันบ่เป็นทรง
บ่หมักบ่หมักมันขม มันอยากออกขมๆหน่อยหนึ่งผักกันจอง
มีพริกอ้นในกระเตาะเอาเบิ่งเนาะ
เออถามแล้วถามอีกมาคอยแล้วบอกเขาเบื่อ
มาแล้วโอ้ย
โอ้ยมาแล้วอีแม่นั่นก็ได้ว่ามาแล้วในถ้วยยังว่าได้ในถ้วย
มันบ่ได้ยิน
เตอปิดปิด นี่กินหลายเลยอยากหักแล้วโอ้
แต่กูก็เฒ่าแล้วลงหน้าลงหลังได้สู่มือน่ะจะกูเป็นหยังน่ะกูกินข้าว
นอนลูกนอน
บ่แม่นไก่กินบ่ล่ะบ่หัง
แล้วแล้วกู คืออยากข้าวอีกแล้วกูแล้วว่ากูกินข้าวแล้วบ่กูบ่ทันได้กินข้าวบ่วะ ก็ยังสิเฒ่ากว่านี้ตายโลดลูกหลานสั่ง ทำนี่ยังความจำเสื่อมเนาะ
คนซุมื้อนี่อยากเป็นแบบนั้นแหละแม่คนซุมื้อ
ความจำเสื่อมไวๆถูกกินแล้วว่าบ่ได้กิน
ถือตัวเองตะกี้เห็นผู้เฒ่าเห็นแม่เฒ่ากินหรือว่าบ่ได้กิน
อันนี้แหละ
บัดนี้พอตัวเองอายุหลายเฮาคือกันแหละเป็นหยังเจ็บหัวน่ะมันเจ็บแบบไรเจ็บหัว เจ็บหัวเข่าหัวคิวมันปวดมันเจ็บนั่นแหละเจ็บคอ พออายุเฮาเลข3เออ
เป็นได้โอนเลย
เป็นได้เจ็บหัว
แต่กี้บ่เป็น
กินยานี่กิน
แต่กี้บ่ได้เป็น อันนี้ลุกขึ้นบางเทื่อหัวเข่าก็คัด ย่างก็บ่ได้
แม่ แม่นล่ะ
จนจุก กระดูกแม่เจ็บกระดูกแม่ นี่บ่ผู้เฒ่าเขาเจ้า
ล้างผักหนึ่งพี่น้อง ล้างผักกะเกียมนะจ๊ะ
มีเรื่องไปเหี่ยว
พ่อแม่เจ้า
หายอากมาและโต ทางเฮือนพอ ว้าวว้ากว้ากว้าก ก็เลยได้เท่านี้ยามันเท่านี้ก็เอาแล้ว ตำข้าวเบื่อพี่น้องเอ้ย เอามาเพชร เอามาเพชรขาวนะไม่ได้เอาสีแดง มันจังหอม เสียงดังดังหน่อยเรือ ไปเห็นน้ำก็ได้สิเป็นสตาร์ค่ะ
ตัดไปตัดมาแบบ
ไปมามันจะเป็นสาวเกาหลี โอ้เหนื่อยเลย
พอแล้วสั่นพอแล้ว
เออ เล่มมาก่อน
พอแล้วมันสั่นแล้ว
จะได้กระมัดบ่ได้แล้วตัดไปตัดมาก็สั่นมัดบ่ได้
เออมัดจุกก็ได้
อ้าวมันสั้นไม่ได้มันสั่นเฮาเลยด่าจังหน่อยพอดี
เออจุก เออเออได้แล้วนี่ได้แล้วนี่พอดีละ
งามแล้วเฮาซอยให้มันสั้นเป็นสั้น เออ
ได้แล้ว
ควันตวดตวดอยู่นี่
เอามาเด็กหน่อยกิน
แกงหน่อไม้เด้อพี่น้องเอ้ยบัด ขันแกงแล้ว
มันบอกเขาหลาย
ผงนัว
ใช้ละเขาอยู่ใส่ได้หิวเขานี่
เอาจน
เอา
นี่เขา
ผมทางหลุมก็จะหล่นขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ
ลูกเอาไปทางหน้าไม่ใช่
ลูก
อย่างนี้แล้วลูกว่า
พ่อน่ะ
ขัว
เขาจ้ะ
ขัวหน่อไม้
เอาพริกมานั่งผมสุก
ขัวหน่อไม้ เอาปลาแดกมาใส่
ป้าอันนี้โอ้ใจน้ำลูกนี่
มันเล่นเกมนะ
เอาให้มันหลาย เนี่ยมันมีผู้ชายใส่ฮะสู้ว่าวแต่ให้มัน เป็นผัดไส้มัน
ลุง
ตัดผมนี่ป้าจู จูจะเอาแหลมเลยวะ
ก็บ่หอดโบน
ฮ้อน
ตั้งกล้อง ใส่เกลือด้วยพี่น้อง
บ่ฮ้อนนะจะลาตะลีดมันเราฮ้อนหลังมาแต่
กินยังกับบ่อยากกินยังกับบ่อยาก มาเข้าขีดแล้ววะ เข่าบ่หามแหละ กินน่ะ ถ้าจะเปิดกล้องเหรอ ยังพังแล้วนะ เอาไว้
ไอ้น้ำยานางลงพี่น้อง แล้วก็เขาก็มาเอาเห็ดลงเด้อพี่น้อง เครื่องแกง
เออ
เออ ดีคงไปแบบ แต่กองแท้
ปะประตูมันนั่นประตูบอก
อาบน้ำให้มันเลย พดเลยพี่น้องบกบักบกบัก แกงหน่อไม้ เราก็ใส่เครื่องครบใส่ลูกโดดน้ำสีกัดลูกโดดแซ่บ กัดลูกโดด
เอาจะได้กระชิเมื่อก็อยู่มันตัดวิกจะก้อนเห็ดคลิปจะก้อนเขาบอก
มันจะหันหัวหันหน้าหันหน้านั่งตรงๆนะอย่าเอียงหัวนะ
เอาหันนะเจ้า
ห่วย
หันหัวหันหนาว
ก็มา หันใส่เป็น
แกงหน่อไม้ข่อยกะสุกแล้วพดบวกบักบวกบักบวกบักอยู่
สู้จะไปเฮ็ดสะทางนี้เด้อ
พร้อมกินพร้อมเสิร์ฟแล้วข่อยก็เอาผักอะแยงลงบัดนี้ข่อยก็เตรียมกินแล้วพี่น้อง
เด้อ ป้าอยู่ไหนน้ำลายไหน
แล้ว
ได้บอก ป้า
แกงหน่อไม้
ข้าเมียเพื่อน
ใครบ่ได้กินฝีมือข่อยอย่าพาว
แม่มันถอดมันนี่นะ
ไล่ออกมาไล่ออกมาบอกโต้มาไล่ออกมา
แซ่บ
สาธุ
มานุ่งชมก่อน
บ่แม่นเข้ากล้องไปเถ่ามอนละบ่
นุ่งชงแล้ว
ลุงโซ่ลุงโซ่
เสร็จแล้วจ้าแกงหน่อไม้พร้อมกินพร้อมเสิร์ฟเลยจ้า
เออ
อ้าวคลิปนี้ก็จะได้ลาพี่ลาน้องเลยได้บัดนะ อ้าวลาพี่ลาน้องนะจ้าคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อพี่น้องลาไปก่อนพี่น้องบ๊ายบาย บายทางนะทางรีดผมรีดช้างผม
ไปลูก